กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนห้าร้อยบาทนะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะมาขออนุญาตไปที่ bet สี่บาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ สี่บาทดีไหมก็สี่บาทนี่แหละมา มายังไงมายังไงอือหือเฮ้ยโอ้โหเหงายาวไม่ได้นะสอง สองขีดน่าจะมานะไอ้สองโอ้โหพระเจ้าชายกู แล้วจังหวะนี้สองโอ้โห สักสองน่ะสองกลมสองขีดเอ้ยโอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยว่ะภาษาจีนอย่างสวยอะอะไรวะมาจังหวะนี้ยังไงต่อยังไงเฮ้ยห้าขีดแล้วสองกลม โอ้โหไม่มาตามนัดอืมอะไรวะ แล้วสองอืมดู ทอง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 ไม่อยู่ข้างบนหมดเลยแล้ววายมาก็ไม่มีโอ้โห สองฟองครึ่งอ่ะถ้ามันแตกเมื่อกี้จะเป็นสามฟองอะไรวะ โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ยมึง โอ้มา อืมมาอีกแปดฟองดิ โอ้โหสามก็ไม่มาอย่างสวยเลยกูคุยเอ้ยอะไรวายมาได้ไหลแล้วสามสองเอ้ยภาษาจีนแล้วก็หมด โอ้โหเยี่ยไม่มีอะไรเลย ห้าอืมห้าห้า ไม่มีให้ลุ้นเลยว่ะอะไรวะมาพระเจ้าชายสามอืมสามไม่มาแล้วยังไงยังไงต่อยังไงสาม โอ้โหแล้ววายคู่อย่างนี้อยู่ไกลแต่ยังแตกโอ้โห น่าจะได้ไหลว่ะอะไรวะ แต่ห้ามันไม่มีไงเสียดายโอ้ถ้ามีห้านี่สวยเลย มาพนม มายังไงวายคู่วายคู่ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วภาษาจีนสีโอ้โหภาษาจีนสีแดง ช่องแรกไม่มีว่ะโอ้ยอีกฟองหนึ่งพนมอือน่าจะแตกไอ้สี่เหลี่ยมทองน่าจะเป็นห้าว่ะไม่งั้นมาแน่ฟองหนึ่งเฮ้ยโอ้โห พระเจ้าชาย เงียบกริบเลยพระเจ้าชายมา ขยับเป็ดนิดนึง อืมยังเหงาก็พอนะขยับเป็ดแล้วยังเหงานะพ่อยอดชายยังเหงาห้าขีดไม่มาไม่ได้ มายังไงยังไงโอ้โหโอ้โหเฮ้ยฟองหนึ่งพ่อยอดชาย โอ้โหไม่มาว่ะเสียดาย ห้าขีดมาดินไหลแล้วจังหวะนี้ภาษาภาษาจีนกับสี่เหลี่ยม โอ้อย่างสวยเลยห้ากลมมาอืมดันเป็นห้าขีดที่มา ทำไมห้ากลมเนี่ย ไอ้ห้ากลมแม่งไปตกช่องแรกไง แล้ววายมาอย่างนี้ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วห้าขีดช่องแรกไม่มีโอ้โหอะไรเลย เอ้ยวะ มาแล้วห้าขีดห้าขีดจังหวะนี้ได้ไหลแล้ววายห้าช่องโอ้โห ห้าช่องแรกไม่มีโอ้โห อะไรก็ได้อ่ะวายมึงคู่กันขนาดนั้นละวายมึงมาซ้อนขนาดนั้นละรอละไอ้เหี้ยแม่งไม่แตกเฉยเลยโอ้โคตรห่วย โอ้โหอะไรวะ มา แล้วภาษาจีน ไม่มีคู่เลยภาษาจีน มาจังหวะนี้ห้าไม่ได้ มาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อยอดชายพ่อยอดชายโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮียวายสามตัวที่ไหลจังหวะนี้โอ้โห ภาษาจีนอย่างสวยโอ้โห มา โอ้โหมาแล้ววายมาอย่างนี้ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ววายยังอยู่สองกับสามโอ้โหสามสามสามมาแล้วสองขีดได้ไหลไปอีกหนึ่งทีแล้วสองกลมมาได้ไหลโอ้ย โอ้โหเฮีย โคตรเอา เฮ้ยมาห้าขีดอืมไม่มาเสียดาย โอ้โห มาวายคู่อย่างนี้ได้ มาเอ้ยภาษาจีนภาษาจีนสีแดงตัวแพงนะภาษาจีนสีแดงเนี่ย มาสองกลมสองกลมเท่านั้นสองไม่มีเลยว่ะ มีแต่ห้าขีดโอ้โหพระเจ้าชายกู สาม แล้วห้าขีดช่องแรกมาเป็นวายคู่ภาษาจีนสีเขียวอย่างนี้แล้วสามช่องแรกโอ้โหเหี้ยวายคู่อีกรอบหนึ่ง โอ้โห เฮียหนึ่งพัน โอ้อย่างสวยเฮียภาษาจีน โอ้โห อือหือมาขออนุญาตออโต้ ห้าสิบรอบ เราต้องลดเบ็ดลงมาหยอกมาก่อนไอ้เหี้ยโอ้ยตกใจเหี้ยภาษาจีน อือหือ อือหือ อย่างเงียบสิพระเจ้าชายโอ้โหเอ้ยอย่างเงียบสิพระยอดชายเอาให้หน่อยเอาให้หน่อย จัดให้หน่อยจัดให้หน่อยเออมายังไงพ่อหนุ่ม เกลือหนึ่ง เอาเกลือสองเกลือสาม เกลือสี่แล้วเกลือห้าโอ้โหไอ้เหี้ย เออมา เอ้ยสองขีดสองขีดได้ไหลจังหวะนี้ห้าขีดช่องแรกโอ้โหห้าขีดพ่อหนุ่มอือห้ากลมก็ได้อะไรสักตัว โอ้โหแต่ห้าขีดน่าจะดีกว่าแต่ไม่มีไงเอ้ย เฮ้ยห้ากลมไปห้ากลมเลยไหลจังหวะนี้โอ้โหสองกลมไปด้วยแล้วภาษาจีนโอ้โหไม่มีอะไรเลยวะ ไม่มีของไม่มีคู่อะไรเลย มา รอบสุดท้ายยังไง โอ้โหเฮียไม่ถึงร้อยเลย โอ้โห สองกลม โอ้ไม่ได้ ภาษาจีนอย่างนี้อือ มา แล้ว สองกลมสองขีดสักตัวเลยนะ พอยอดชายพอยอดชายพอยอดชายพอโอ้โหพอยอดชายพอยอดชายยังไง พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอ้ยโอ้โหโอ้โห อร่อยพอยอดชายสามไอ้สามช่องแรกสาม โอ้โหยังไม่มีอะไรเลย โอ้โห มายังไงยังไงอือหืออือหือ แล้วสามอือหือสามอีกแล้ว ไอ้เหี้ยสามช่องแรกมันไม่มาวะ ห้าขีดมา โอ้ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอ่ะเห็นห่างคือเห็นห่างมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่คู่มันอ่ะ โอ้โหมา โอ้เหลือจะเชื่อเลยเฮียมา เริ่มร้อนแล้วไอ้เฮียหัวนี่เริ่มร้อนอ่ะ ยังไงยังไงยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่ม เฮ้ยสาม สามกับสองอ่ะสักตัวไม่มีให้ไหลเลยวะ ห้าขีดมาพ่อหนุ่มโอ้โห มาผิดช่องอีกนะห้าขีดนะ อือหือมายังไงโอ้โหอย่างนี้เฮ้ยสองฟอง มาดิไหลจังหวะนี้วายมาแล้วสองขีดแล้วสาม สามอีกแล้วช่องแรกไม่มีสามว่าอะไรวะ น่าจะได้ไหลสามเสียดายโอ้โห แล้วสองกลม สองกลมสองขีดอะไรวะสองกลมช่องแรกสองกลมเท่านั้น สองกลมพ่อหนุ่มโอ้โหไม่มีเลยเหี้ยแตกตั้งสองสามรอบไม่ใช่สองกลมไม่ตกลงมาเลยเหรอวะ โอ้โหมาวายมาแล้วละภาษาจีนก็ไม่ได้ไหล โอ้วายวายปลอมหรือเปล่าเหี้ยมาสองขีด โอ้เหลือจะเชื่อเลยเหี้ย มาเอาโตดีกว่าสามสิบรอบไป อืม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 พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มขออีกสักแปดฟองพ่อหนุ่มโอ้โหมาครึ่งฟองว่ะอะไรวะ มายังไงยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อเจ้าชายจังหวะนี้สองกลมสองกลมนี้ไหลกับห้าขีดแล้วเอ้ย โอ้โหเฮียภาษาจีนอย่างสวยอะไรวะ โอ้โหภาษาจีนสองสี โอ้โหดอกเมื่อกี้เจ็ดร้อยนะภาษาจีนอะเจ็ดร้อยยี่สิบไหม โอ้โหมองไม่ทันไม่ได้ดูเมื่อกี้ โอ้โห มาวายมาจังหวะนี้อืมวายคู่กันไกลเกิน แล้วสาม สามเท่านั้นโอ้โหสอง ยี่สามไม่ค่อยเข้าเลยว่ะอะไรวะ โอ้โหมาขอยัดปรับเบ็ดนิดนึงนะ ไป ยังไงพ่อหนุ่ม อืมดอกแรกเงาวะ ยังไงยังไงพ่อเจ้าชายสามโอ้โหไม่มี สองขีด โอ้โห มันเป็นสแคปอี scatter เม็ดไข่มาไม่มีให้ลุ้นเลยว่ะไอ้เหี้ย แล้ววายมามันไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมึงก็เกลือเกินไอ้เหี้ย โอ้โหดูกูคิดถูกคิดผิดเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมาทีละสองฟองมาทีละสามไม่ได้วะ เออหือสองฟองครึ่งไอ้เหี้ย เอออู้ กูเวอร์เลยมา อืมถ้าถ้า ถ้าสี่ฟองนี้ไม่มานะแต่มากูไม่รู้จะได้ไหมวักเรือ ไอ้เหี้ยมาสองฟองครึ่งโคตรน่าเจ็บใจไอ้สัตว์ โอ้โห มาไม่เกลือว่ะแล้วห้าขีดกับสามนี่ไหลไปจังหวะนี้สองกลมมาหรือเปล่าโอ้โหสองกลมน่าจะมา เอ้ย เอ้ยพ่อหนุ่ม เอ้ยพ่อหนุ่ม เอาหน่อยพ่อหนุ่มโอ้โหเฮียสองกลมไปสองกลมสองกลมได้ไหลไปจังหวะนี้แล้วสามไม่มี โอ้ไม่มีอะไรเลยวะมาหกรอบสุดท้าย หกแล้วก็รอบที่ห้ารอบที่สี่ รอบที่สาม รอบที่สองไอ้เหี้ยรอบสุดท้าย โอ้โหไอ้สัตว์ เกินไปเหี้ยสี่ฟองร้อยสี่สิบ โอ้โห
东园一点红。
มามาไอ้เหี้ยวัดดวงเลยมายังไงสองอือสองขีด โอ้ยพ่อหนุ่มห้าขีดมาโอ้โหห้ากลม โอ้โหโอ้โห มาภาษาจีนอือภาษาจีนอย่างนี้ได้ไหลแล้วโอ้โหสองกลมนึกว่าจะไหลต่อ มา ห้าขีดห้าขีดได้ไหลแล้วสามช่องสองไม่มีว่ะไอ้เหี้ย สองขีดอือ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพยอชายห้าขีดช่องแรกโอ้โหไม่มีให้ลุ้นเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห เหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย มาเนี่ยสิบรอบเนี่ยหมดก็หมดอ่ะ
东园一点红。
โอ้โหสามอย่างสวยอะไรวะ
一点红。
ไม่มาเลย เฮ้ยจังหวะนี้วายสามจั่ว แล้วโอ้โหไม่ไหลวะอะไรวะ น่าจะไหลเสียดาย เฮ้ยฟองหนึ่ง เฮ้ยพ่อหนุ่มอีกฟองหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห อืมมาโอ้โหฟองหนึ่งไม่เอาเอานี้ก็ได้ โอ้โห โอ้ยแย่โคตรเอามาจังหวะนี้สองกลมได้ไหลไปหนึ่งทีเฮ้ยฟองหนึ่ง มาเปล่าสองกลมอีกฟองหนึ่งสายจีน เฮ้ย ฟองหนึ่งพ่อหนุ่ม โอ้โห โอ้เหี้ย มา โอ้โหมาขออนุญาตปรับไปที่เบ็ดห้าสิบดีกว่ามา เฮ้ยโคตรเอามาจังหวะนี้ห้าขีดมาเรียบร้อยแล้วสองกลมโอ้โหเหี้ยไม่ไหล โอ้โหมา สองขีดมาจังหวะอุ้ยเรียบร้อยแล้ววายเฮ้ย โอ้โหเหี้ย อุ้ยเหี้ยดอกเมื่อกี้ห้าพันไอ้ห้าขีดห้าพัน โอ้โห โอ้ยเหี้ยโคตรเอาไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ย อืมพอดีกว่าว่า หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม